ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับเทปวิดีโอของครูต้านะครับ ก็อย่างที่บอกกันแล้วนะครับว่าเราสอนนอกสถานที่นะครับเพราะฉะนั้นสถานที่เราไม่เคยจำเจและก็ซ้ำซากนะครับมันอาจจะเป็นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้หรืออำเภอนั้นอำเภอนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านจะเรียนนะครับท่านปรึกษาหาเวลาตัวเองได้เลยว่าวันไหนนะครับเพราะว่านอกสถานที่ครับคือเราหาสถานที่เองนะครับและ รับประกันนะครับแน่นอนว่าจะต้อง เรียนแล้วขับรถเป็นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจเรียนนะครับอย่าไปคิดเยอะ นะคิดแล้วมันก็ไม่เป็นสักทีหนึ่งนะครับมาเรียนเลยดีกว่า นะครับถ้าท่านชอบสไตล์การสอนของผมนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ 0883350072 นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับ ครับเดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์ผู้เรียนนะครับว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับมาเจอกันยังไงได้นะครับ ครับก็ตอนนี้มาถึงที่นะครับที่เราจะใช้ในการสอนเป็นพื้นฐานนะครับย้ำว่าแค่พื้นฐานนะครับไม่ใช่ว่าเอาจริงเฉพาะในตรงนี้นะครับ ซึ่งมันมีหลายคนที่ถ่ายได้แล้วก็ถ่ายไม่ได้ซึ่งผมจะถ่ายเป็นบางเคสนะครับที่มาแบบ สำคัญแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้เราได้ศึกษากันเพราะถ่ายหมดมันคงอัพไม่ทันนะครับอย่างเช่นเคสนี้นะครับการเดินทางของเขานะครับมายังไงครับ
มารถบัสค่ะมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิ
อ๋อต่อมานะครับต่อมาเนาะ
ค่ะต่อมาก็มาพักที่โรงแรม
นั่งรถต่อกันมา
พักอะไรนะ
กินปาร์ค
กรีนพาร์คค่ะ
ครับในเมืองมหาสารคามนะครับ
ข้างเสริมไทยค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับนักเรียนผมนี่มีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเดินทางมาเองหรือให้ผมไปที่บ้านคือผมรับฟังทุกเรื่องราวนะครับแล้วก็การตกลงกันว่าจะเรียนแบบไหนนะครับอย่างเช่นแบบนี้ก็ มาเช่าที่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับก็มีการวางแผนไว้แล้วล่วงหน้านะครับนั่นก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับตามนั้นเลยนะครับส่วนมาเรื่องการขับนะครับผมก็จะมาถามว่าก่อนหน้านี้ไปรู้อะไรเกี่ยวกับรถยนต์มาบ้างแล้วครับเคยลองขับเคยอะไรมาบ้างแล้ว
อ๋อ ก็คือลองขับอยู่
อือฮึ
น่าจะสองครั้งครั้งหนึ่งชนขยะค่ะก็เลยไม่กล้าอีกเลยนานมากแล้วก็เลย มาหัดขับอีกครั้ง ได้หลายเดือนแล้วค่ะ
หัดเองคนเดียวหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะแฟนพาขับแต่ว่า
อ๋อ
ก็เนาะแอบขับอยู่เยอรมันค่ะแอบขับเขาไม่ให้ขับมันผิดกฎหมาย
อยู่เยอรมันด้วยอ๋อนี่แหละนะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยเออพอดีกลับมาเยี่ยมบ้านค่ะก็เลยเอามาเรียนเผื่อจะไปที่โน่นไปทำใบขับขี่
อยู่นู่นได้ภาษาไหม
ได้ได้ค่ะแต่ยังไม่มีใบขับขี่
ทักทายหน่อยทักทายภาษาเยอรมันหน่อยมีคนดูอยู่
อ๋อ Guten Tag ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วนะครับเราไม่ได้สอนเฉพาะคนไทยนะครับผมก็ มีคนไทยในประเทศนู่นประเทศนี้นะครับ ก็กลับมาที่บ้านครับ เพราะว่าไปเรียนที่นู่นก็อาจจะว่าแพงอาจจะว่าเรียนแล้วเขาสอนวันละชั่วโมงวันละอะไรเงี้ยมันไม่จบสักทีหนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนนะครับก็อันนี้ก็เหมือนกัน เรามาถึงรถคันนี้นะครับ ว่าเขาเคยขับรถมาแล้วอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็น่าจะรู้มาบ้าง เรามาสัมภาษณ์พร้อมกันแล้วก็ดูไปพร้อมกันเลยนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องการสตาร์ทนะครับรถคันของตัวเองเป็นรถยี่ห้ออะไรครับ
ค่ะ สกอด้าค่ะ
เอาเป็นรถที่ต่างประเทศ
ค่ะ
อ๋อ
รถเก๋ง
วิธีการสตาร์ทของมันเป็นประมาณไหนครับ
ก็เหมือนกันนี่แหละค่ะสตาร์ทก็
ทำยังไงบ้าง
เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทเลยค่ะ
อ๋อตัวนี้ตัวนั้นเป็นเหยียบคลัตช์สตาร์ท
ค่ะ
มีบางตัวไหมที่ไม่เหยียบ
โอ้ยหรือว่าสตาร์ทหรือเหยียบคลัตช์ก็ลืมนานแล้ว <laughs> ไม่ได้ขับ
ดีแล้วครับอย่างนี้แหละที่ผมต้องการแบบนี้แหละใช่นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆแหละนะครับถ้าเราไม่รู้พื้นฐานที่ชัดเจนมันจะเป็นอย่างเงี้ยลืมๆจำๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะมันไม่ได้ขับ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันคือรถจะมี2แบบนะครับปัจจุบันเนี่ยประมาณว่าเหยียบคลัตช์สตาร์ท
อืม
เหยียบคลัตช์ปุ๊บกดปุ่มสตาร์ทนะครับ
อะไรค่ะคะ
กุญแจประมาณนี้แหละเช็คก่อนนะเช็คเกียร์ก่อนนะ
เกียร์
แล้วก็ เอาละครับเริ่มเลยเสียบที่ช่องนะครับ ในรุ่นที่เป็นกุญแจนะครับแล้วก็หมุนไป1แก๊ก
แก๊ส
ให้อีกครับ อันนี้คือเรียกว่า1แก๊กนะครับแก๊กแรกคือแก๊กเครื่องเสียงนะครับ อีกแก๊กหนึ่งนะครับแก๊กนี้เป็นแก๊กเตรียมพร้อมนะครับ on ไว้ มันจะมีระบบต่างๆขึ้นมาเห็นไหม นะครับ
ค่ะ
บางคนไม่ได้คิดถึงขั้นตอนนี้ก็ข้ามไปแต่แล้วแต่นะครับอันนั้นก็แล้วแต่แต่อยากจะบอกว่าให้ warm ก่อน แล้วก็พอ on เสียงให้จับที่หัวเกียร์เช็คก่อนว่ามันว่างไหมนะครับก่อนที่เราจะไปสตาร์ทมัน
มันว่างไหมแบบนี้
ยกให้มั่นใจครับชิดซ้ายชิดขวา
ซ้าย ขวา
ถ้าเป็นแบบนั้นว่างนะครับโอเคเสร็จแล้วเหยียบคลัตช์ไว้นะครับ
คือว่าง
แล้วก็ลองสตาร์ทด้วยการหมุนกุญแจนะครับ
ถ้าไม่ถึง ทำไง